สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่สภาชาวบ้านนะครับในช่วงสภาโอท็อปนะครับวันนี้ผมจะอยู่ที่คลองใหม่สามพรานนครปฐมแต่วันนี้พามาดูของกินครับที่นี่มีของกินอร่อยจะเป็นอะไรนั้นสักครู่นะครับเพราะตอนนี้ให้น้อง โอ้โหเพลินเลยครับกำลังเพลินเลยครับดูครับกำลังเพลินเลยครับ อันมวนมานี่
โอ้โห แบบแบบ
กำลังอร่อยเลยนะกินอะไรอยู่ กินเพลินเลยนะ
อืมอ่ะลองอ่ะกล้วยอบ กล้วยอบเนย
ครับนี่คือกล้วยอบเนยและที่ว่าเพลินเนี่ยคือยี่ห้อ
ยี่ห้อ
เอานี่เคี้ยวตั้งนานยังไม่รู้ยี่ห้ออะไร
ยังเลยก็เคี้ยวกับว่าเพลินกล้วยอบเนยอร่อยมาก
โอ้โห แล้วมาเคี้ยวถึงถิ่นมาเคี้ยวถึงที่เลย
ครับผม
อ่ะเอาเคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวให้หมดก่อนอ่ะ
ยังไม่หมดปากอย่าพูด
แกนั่นแหละ
หมด
อืม
เนี่ยไม่มีแล้วหมดแล้ว
อ่ะหมดแล้วแน่นะ
ครับผม
อ่ะโอเค
ไปไหนอาไปไหนไปไหนไหม
ถ้างั้น มาดูคนทอดไงเจ้าของอะใครอะคนไหนเนี่ยไหนเจ้าของครับ
เจ้าของคนทอดดูสังเกตง่าย
คนไหนคนนี้
น่าจะมันๆหน่อย
หนีไปโน่นนะอ้าวมานี่ละเอาไปไหนแล้วนะไปไหนอะ
อ๋อ
โอ้
ปาก
อ๋อขายโอ้โห
นี่เอ้าไม่เก็บตังค์อะขายอะ
ให้ฟรี เฮ้ยเจ้า
แฟนแฟนปะเนี่ย
เฮ้ย เจ้าของใจดี
อืม
นี่ดูคิดเนี่ยโอ้มาจากไหนเนี่ยองค์กรบริหารองค์การบริหารส่วนตำบลคลองจินดา
นี่รถกระเช้า อ๋อ
อ๋อพี่น้องของใบโอ้มาซื้อถึงนี่เลยโอ้ อ่าอ่าอ่าแล้วแล้วนั่นทำอะไรทะเลาะกันเลย
อ่าอ่า ลองเมื่อกี้ร้อยเหรอนะ
ครับ
อืมลองสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแม่
นี่คนนี้ไม่ใช่ใครนะครับ
เจ้าของวะเนี่ยนี่เจ้าของไหมเนี่ย
คนนี้คือแม่นายกอบตครับ
<laughs> ถูกต้อง ได้
นี่คุณแม่นายกอบตนะเนี่ย
นายกอเนกนี่แหละ
ใช่เออ
ใช่ใช่สวัสดีครับคุณแม่
แม่แม่ แม่แม่
อะไร
ช่วยนินทาลูกหน่อยว่าลูกเป็นคนยังไงแม่
เป็นไงเป็นไงบ้าง
ตอน
ตั้งแต่เช้าไม่เห็นหน้าเลย
ยังไม่เห็นหน้าลูกเลยเหรอเป็นไงลูกหนีไปไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้หนีทำงานสัมภาษณ์อยู่ไหน
ไม่ได้เจอเลยเหรอแม่
นายก นายกเป็นคนยังไงแม่บอกบอกหน่อยบอกหน่อย
เออเป็นคนยังไงเล็กๆเป็นคนยังไงตอนเด็กๆตอนเด็กๆเป็นคนไง
อืมเด็กๆขี้อายไหม แม่
ฮะอ๋อ
นายกไม่ขี้อายแล้วแม่เริ่มขี้อายแล้ว
อ่ะนายกไม่ขี้อายเลยแต่แม่ขี้อาย อ่ะเอาไม่คุยกับแม่ละคุยกับคนทอดดีกว่า
นะ
อ่ะ อุ้ย นี่ นี่ไง
เนี่ยคนทอดเหรอ
คนหน้ามัน
คนทอด
คนนี้เลย
อ๋ออืม
ยี่ห้อเพลินนี่มาจากไหนชื่อใครอะไรยังไง
ที่มาที่ไป
เออ
ทำไมถึงชื่อเพลิน
กินแล้วมันก็เพลิดเพลินก็
เคี้ยวเพลินๆโอ้ยไง ขนาดตัวเองยังเคี้ยวเพลินนะจะหลุดปากเลยนึกว่าฟันปลอมหลุดตอนแรก
อ๋อพอเคี้ยวแล้วเพลิน
ค่ะ
อืมก็เลยมาตั้งชื่อเป็นยี่ห้อเพลิน
ค่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยผมชอบอย่างนะ
อะไรครับ
ยี่ห้อไทยๆไง
ชื่อว่าเพลิน
ใช่คือสินค้าไทยไงใช่ไหมสินค้าโอท็อปของไทยใช่ไหมเออมันก็ชื่อไทยไงเพลิน
เออ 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 ชื่อไทยชื่อเพลิน
ใช่ไหม
ดีกว่าชื่อบานาน่า
อะ อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ไหม
เออ
แต่จริงๆแล้วก็คือกล้วยนี่แหละกล้วยทอดนี่แหละ
อืม
กล้วยทอดที่นี่กล้วยนี่ใช้พันธุ์อะไรฮะ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองกล้วยหอมทองนี่คือพี่ปลูกเองหรือว่า
ก็ที่สวนก็มีปลูกบ้าง
ในสวนมีปลูกบ้างแล้วก็ซื้อเขาบ้าง
ซื้อ
อะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะแล้ววิธีการทอดเนี่ย เราไม่เหมือนชาวบ้านตรงไหนอ่ะ เอาตั้งแต่แรกเริ่มเลยว่าเรามีวิธีการปรุงยังไงผ่ากล้วยมายังไงผสมอะไรหมักอะไรยังไงเออ จะมีอะไรบ้าง
เริ่มต้นเริ่มต้น
อืม
กล้วยหมักไหม ฝานสดสด
ปอกปอกปอกแล้วก็แล้วเสร็จแล้วก็จะมีอ่าพริกใสอะกบอ่ะ
ครับ
ที่ใส
อ่าที่ใส
อ๋อ
อืม อืม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อก็คือให้บางว่างั้นเถอะนะฮะ
เออใส่ให้บางที่สุดใช่ไหมครับ
คือ ที่นี่แต่บางจริงๆนะ
บ้าง
เนี่ยบางมากเลย
อ่า
ฮะ หักเนี่ยเห็นปะ
เออกรอบด้วย
บางขนาดนี้เห็นปะ
ได้
เออบางขนาดนี้เลยนะบาดปากได้เลยนะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วนี่มายุ่งอะไรเขาเนี่ย
เอาช่วยกันช่วยกันทำมาหากินหน่อย
อ๋อ แล้วนี่เขาเป็นใครอ่ะ
ผมเลยครับ
ชื่อชื่ออะไรครับ เจษฎาพรผลดีอ้าว
เจษฎาพร
พี่ติ๊กทำไมพี่
ไม่ใช่ ผมไม่อยากจะพูดเพราะว่าดาราเอาชื่อผมไปตั้งตาม
อ๋อ
อ๋อพี่ก็ชื่อเจษฎาพร
โอ้
นามสกุลอะไรครับพี่เจษฎาพร
พี่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าเจษฎาพรผลดีเนี่ยนะมันเข้าป่าไปแล้ว
อ่า
ใช่
เอ
อ๋อ
อ
ตอนนี้
แต่ผม
เขาไปเดินป่าท่องป่าไปแล้วพี่ไม่ต้องกลัวพี่ขายกล้วยสบายเลย
เขาไป ใช่
เออ
พี่เจษฎาพร
เอ๊ะแต่ปกติแล้วพี่ขายกล้วยหรือทำอะไรเนี่ย
อ๋อมีอีก
โอ้ยพำพวงหลีด
มีพวงหลีดอย่าไปยุ่งกับพี่เขานะ
มีหน้าเหรอหน้า
เดี๋ยวได้พวงหลีดฟรีนะ
หน้าหน้า
รักษาทุกโรครักษาทุกโรค
โอ้โหทีแรกผมนึกว่าแกเป็นสัปเหร่อ
ไม่ใช่ขอโทษที่พี่ไม่ใช่นะ
ครับ
อ้าว
อ้าว
แล้วแล้วเจ้าของเจ้าของกล้วยผมหายไปไหน
นี่คนนี้ดีกว่ามาคุยกับคนนี้นี่พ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 ี่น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 ี่
เอออ่ามามามา อ่าเออแล้ว
วิธีการทุมการทำ
แล้วนี่พี่คนนี้เป็นอะไรอีกอะ
อ่าลอง
อันนี้ก็
ใครอะเนี่ย
สวัสดีครับ
เรียกว่าคนคนร่วมงานผู้ช่วยผู้ช่วย
ผู้ช่วย
ชื่อชื่ออะไร
ชื่อพี่อะไรครับ
ชมพู่อารยา
ใช่ค่ะสุริรักษ์สังรักษาชื่อเล่นชื่อ
คุณ
อ๋อ
อ้อนะคะ
คุณอ้อ
เดี๋ยวนี้สุรีรัตน์สังรักษา
ครับ
ครับ
ผมคุ้นๆว่าผมเห็นใน
อ่ามีอยู่ในพิมพ์เสนน้ำค่ะ
ในสติกเกอร์ของอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
คุณเสน
พิมพ์เสนน้ำ
อ่าเห็นไหมเห็นไหมอ่าความจำแม่นนะไม่ได้เลย
ใช่ใช่
อ๋อทำพิมพ์เสนน้ำ
อยู่ในกลุ่ม วิสาหกิจชุมชน ด้วย
อืม
อืมนี่ก็ทำหลายกลุ่มหลายหลายสินหลายสิ่นค้าหลายตัว
ใช
เออแล้วคนนี้ที่ติดต่อไปวางในร้านสะดวกซื้อไง เนี่ยสำคัญเลยเนี่ยคนเนี้ย
ไม่ใช
คนเนี้ยสำคัญ
่
เออ
อืม
เออ
อ่ะไหนบอกมาสิว่ากล้วยที่เนี่ยแตกต่างจากกล้วยทอดที่อื่นยังไง
ไม่ใช่ อ๋อเหรอ จากที่เคยกินมานะคะกล้วยที่อื่นนะแบบพอกินแล้วมันจะแข็ง
ครับ
นะคะแต่อันเนี้ยคือคือแค่หักนี่ก็กรอบแล้วอะ
อืม
ไม่ต้องเคี้ยวมากคนแก่ก็กินได้ใช้เหงือกย้ำๆก็ได้เลย
เอาว่าละลายเข้าไปในปากเลยว่างั้น
<laughs> ใช่ไหมใช่ไหม
เป็นไงฮะ
อืมแสดงว่าแก่แล้ว
เนี่ยเนี่ย
ไม่ต้องเคี้ยวใช่ไหมฮะ
อืม อร่อยจริง
เออ
อืม
มันบางมากจริงนะคะเนี่ย
นี่อย่างอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่ผมเห็นก็ เคยมีพลาดบ้างไหมมีพลาดบ้างไหม
พลาดโดนนิ้วนะ
ก็ก็มีบ้างนะคะ
อืม
เออ
อันนี้เก็บไว้กี่วันครับ
แต่ถ้าเกิดใครได้ได้ตรงนั้นไปนะคะ
เนี่ยเหรอ
อืม
ติดใจนะคะก็กลับมา
โอ้ยเก็บได้หลายวันจาน เป็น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 
<laughs> เลือดซิบซิบ
เก็บ
อย่างน้อยๆสิบห้าวัน ก็ยังได้
สิบห้าวัน
สิบห้าวัน
สิบห้าวันเลย
และแบบนี้ไม่มีสารกันบูดด้วย
อุ้ยอันนี้เก็บได้เป็นเดือน
ไม่ไม่มีไม่มี
อืม
เป็นเดือนเลยของอบแห้งอย่างดี
และเป็นเดือนเลยอ่ะถ้า
ยังกรอบอยู่นะ
ยังกรอบอยู่
ใช่
ยังกรอบอยู่
อืม
อ๋อ
เนี่ยซื้อกิน
เอาแล้วอย่างเราแกะกินแล้วเราระวางไว้เงี้ยมันก็ยังกรอบอยู่ป่ะ
ว่ามัดยังมันยังเดิมดิ
ถ้ากินเสร็จใน
อืม
ติดแล้วมัดก็ยัง
อย่า
กิน
เดิม
ให้อากาศเข้าเยอะ
กินหมดเฉพาะอ่าใช่กินหมดเฉพาะเฉพาะที่จะ
ใช่
เออ
กินหนึ่งจานหมดเลยแล้วก็มัดเก็บไว้
ใช่
อ่า
ได้เป็น
ใช่แบ่ง
อืม
เดือนได้
กินเอาแบ่ง
ได้เป็นเดือน
เป็นเดือน
อืมนี่ขนาดเรามาเจาะถ่ายตรงนี้นะครับหน้าอบต
ทำไมครับ
นะจริงๆแล้วเนี่ยความจริงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเที่ยวหน้าเนี่ยเราจะไปเยี่ยมเยียนที่โรงงาน
โรงงาน เออ
ที่โรงงาน
โรงงานนี้ก็จะมีเครื่องมีอะไรหมดเรียบร้อย
แพ็คหมด
ใช่ใช่
เลยแพ็กเกจเรียบร้อย
เรียบร้อยหมด
ใช่
อืม
แล้วมีวางขายที่ไหนบ้างครับ
วางขาย
อืม
เขาจะไปตามงานเมืองทองธานี
อืม
ส่งประเทศอะไรมั่ง
แล้วมีส่งส่งนอก
ถาม
เอาส่งประเทศอะไรบ้างอ่ะส่งประเทศอะไรบ้าง
มีส่งต่างประเทศอะ ไปประเทศจีน
ส่งจีนนะครับ
อันนี้เขาได้ห้าดาวแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โห
ได้ห้าดาวมาหมาดๆนะคะห้า
ได้ห้าดาวแล้ว
โอ้โห
ดาว
เนี่ยครับ
ห้าดาวหมาดๆนะคะ
ดูได้เลยนะครับเนี่ยบานาน่าชิพนะครับกล้วยหอมอบเนย
เนี่ยค่ะ ส่งนอก
ครับ
นี่คือส่งนอกและตรงนี้จะมีภาษาจีนอยู่ด้วย
ใช
อ่า
่
นี่ครับ การันตีได้เลยนะครับว่านี่ส่งภาษาจีน
เขามีมหาลัย
เออ
จุฬาลงกรณ์ร่วม
อ๋อร่วม
ลงเข้ามาช่วย
อ๋อดีจังเลยครับ
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะวางร้านสะดวกซื้อบ้างล่ะครับเนี่ยแบบนี้ วางไหม
วางอยู่นะคะ
วางอยู่ผมเคยเห็นยี่ผมเคยเห็นอยู่นะผ่านผ่านตาอยู่
อ๋อมีวางอยู่เหรอ
วางค่ะ
อืม
เพลินเนี่ย
ซื้อไปกินสิคะ
ได้ครับผม
จะได้อยู่ที่ปาก
อ๋อ
นี่ไงเพลิน
อื
อื
ม
ม
เป็นไงล่ะ
นั่นไง
อ่ะอยากรู้เหมือนกันว่า
เออ
อันนี้เนี่ยอบตคลองใหม่เนี่ยช่วยอะไรบ้าง
มา
อ่ะ
เขาก็ช่วยสนับสนุนกลุ่มสิคะ
นายกช่วยอะไรบ้าง ฮะ
สนับสนุนกลุ่ม
ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่านายกไม่ได้อยู่ตรงนี้ใช่ไม่ได้ยินเรา
นายกอยู่ข้างบนอ๋อ
นินทานินทา
นินทาดังๆได้เลย
ไม่นายกของเราอะ
นินทาเดี๋ยว
อ่ะ
ช่วยทุกทุกกลุ่มเลย
เพราะว่าตอนนี้นะที่แน่ๆนี่คือแม่นายกนี่ก็ก็แม่นายกก็ตุ่นๆอยู่เหมือนกันว่าวันนี้ทั้งวันยังไม่เห็นหน้าเลย
เจ้าภาพ
อ๋อ
อ่ะ
ยังไม่เห็นหน้าเจ้าภาพเลยเนี่ยเออ
ใช่อ่า
ก็แม่นายกก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกัน
เอาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย
ใช่
ใช่
แม่นายกก็ขายกล้วยด้วย
ถามดีว่า
อ่า
เอ้าเหรอ
ว่าว่าลูกชายสนับสนุนอะไรบ้าง
อ่ะลูกชายให้อะไรบ้างโอ้ยแม่ถือมีดเฮ้ย
<laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้แม่เลย
ลูกชายช่วยอะไรบ้างแม่
ครับแม่
ช่วยตั้งกลุ่มอ่ะ
อ่ะ
ช่วยทั้งกลุ่มเลย
ยังไงแม่ช่วยอะไรมั้ง
อ๋อ
ก็
หาตลาดตลาดให้ไหมแม่
ไอ้ถึงหาคงไงไม่รู้นะ
อืม
แต่ว่าเรื่อง
คือจริงๆแล้วเขาไม่ให้แม่ทำงานใช่ไหมแต่แม่ก็ยังฝืน
ทุนทุนทุน
งบอะไรมา
อุตส่าห์ทำใช่ป่ะ
ใช่
น่ะเห็นไหมแม่ดื้อ
แม่ไม่อยากอยู่เฉยเหมือนออกกำลังกายไปในตัวนะแม่เนาะ
อืม อืม
เออ
แต่ก็ดีแม่
อ่า
แล้วนายกดื้อไหมแม่
ทีมกัน
<laughs> อย่าบอกใครนะเพราะว่าเราเราไม่ได้ว่านะแต่แม่ว่าเองอ่านายกก็อย่าดื้อนักนะครับนายกอบตนะครับ
อ่า เออ ครับผม
แล้วอันนี้อันนี้โรงงานนี้อยู่ไกลไหมฮะจากอบต
อ๋อไม่ไกลค่ะอยู่หมู่สี่ก็เลี้ยวไป
ไม่ไกล
อ๋อนี่เป็นสินค้าโอท็อปของหมู่สี่
ประมาณกี่กิโลนะ สามกิโลได้ไหม
อืม
ไม่ถึงไม่ถึง
สองกิโลกว่า
อืม
สองกิโลกว่าจากอบตนะครับ อ๋อครับ
ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
แล้วถ้าติดต่อมานี่หมายเลขโทรศัพท์อะไรครับสมมติว่ามีใครสนใจสั่งซื้อออเดอร์มา
ที่ถุงมีเนี่ย
อยู่ที่ถุงเนี้ย
เอาที่ถุงมีเลยนะครับ
เนี่ยค่ะ
อ่าเบอร์อะไร
ศูนย์ สาม สี่ เก้า
อ่า
แปด ศูนย์หนึ่ง
อืม
แปด เก้า นะครับ หรือเบอร์มือถือนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง หก หก เจ็ด นะคร
อ้าว
ับ
โอเคไม่ได้ให้หวยนะให้เบอร์
เออ น่าเบอร์โทรนะครับ
อ่าโทรมานะครับแล้วก็ออเดอร์ไปนะครับสำหรับอบตอื่น
อ่าสนใจ
จังหวัดอื่นตำบลอื่นอำเภออื่นที่ไม่มี
อ่า
สนใจจะสั่งเพลินไปจำหน่ายจะได้เคี้ยวกันเพลินๆทั้งอบตนะครับ
กล้า ครับผม
ก็สั่งไปได้แล้วถ้าเกิดว่าอบตของท่านเนี่ยมีอะไรดี
ถูกต้อง
จัดส่งนะคะรับจัดส่งค่ะ
กว่า อ่านี่รับจะส่งด้วยเห็นไหม
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลยทั่วประเทศ
อ่าแล้วถ้าที่บ้านท่านเนี่ยมีอะไรดีเนี่ยฝากมาที่นี่ส่งมาที่นี่ที่นี่ก็ขายให้ด้วย
ได้เลย
อ่าเ
ได้เลย
ใช่
พื่อเป็นการร่วมมือกัน
ครับผม
แลกเปลี่ยนกันแลก
ใช่ไหม
แลกเปลี่ยนแลก
เปลี่ยนกัน
อ่าแลกเปลี่ยนกันนะครับ
เออ
แล้วอบตคลองใหม่ใจดีทุกคน
ใช่
เนาะ
อืม
ครับ
กินกินกล้วยเริ่มคอแห้งยังอ่ะ
เรื่อง
คอแห้งแล้วมา
น้ำ
มีน้ำนะ
คอแห้งเออยังมีอีกอย่างหนึ่ง
เออ
ป้าแกมารอตั้งแต่เช้า
เนี่ยบ่นแล้วเนี่ย
ใช่
จะจะกลับสหรัฐแล้วเนี่ยแกบอกแกอยู่สหรัฐแกบินมารายการนี้โดยเฉพาะเลยเนี่ย
ถูกต้อง ใช่เอาไปกินน้ำกันดีกว่าอ่ามีน้ำอะไรเนี่ยป้า
เออกินน้ำหน่อยกินน้ำ สวัสดีครับป้าสวัสดีครับเชิญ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 ครับ
สวัสดีครับ ป้าอะไรครับ
วุ้นมะพร้าวอ่อนโชคยืนยงค่ะ
มาพี่พี่มาด้วยกันเลยพี่มาด้วยกันเลยเออ
โอ้โห
มามากินน้ำด้วยกัน
เอามาช่วยคุยหน่อย
อะไรนะน้ำมะพร้าวอ่อน
อันนี้ ไม่ใช่เป็นวุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าวอ่อน
วุ้นมะพร้าวอ่อนครับ
แล้วโชคยืนยงเนี่ยมาจากไหนชื่อ
ชื่อเจ้าของค่ะ
เจ้าของชื่อโชคยืนยง
ไม่ใช่นามสกุลครับ
อ๋อนามสกุลโชคยืนยง
นามสกุลครับ
อ๋อ อ๋อเอานามสกุลมาตั้ง
นี่ก็ส่งเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปเหมือนกันนะครับ
อืม
อันนี้ห้าดาวเหมือนกันค่ะ
ห้าดาว ทดสอบห้าดาวเหมือนกัน
ห้าดาวแล้วนะครับ
โอ้โหนี่วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว
วุ้นมะพร้าว
น้ำหอม
เออ
วุ้นมะพร้าวน้ำหอม
ครับ
มันหอมจริงป่ะครับ
เอา
จริง
อ่าลองดูสิอ่ะอ่าลองดูสิอ่ะ
จริงลองลองได้เลยลองได้เลย
เอาเอาเย็นๆ
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
มาเลยเอาเย็นๆ
เย็นๆนี่กี่โมงคะกี่โมงบ่ายสองยังไม่เย็นเลย
นี่ยังไม่เย็นเลยอันนี้ยังไม่เย็น
ไม่ไม่ไม่แต่ว่ารายการเราตอนนี้นะ
เย็นๆต้องห้าโมงเย็น
สบายอ่ะ
เกือบห้าทุ่มแล้ว
ใช่ตอนนี้มืดแล้วเออ
มันดึกแล้ว อืม
ลองลองอาอาก่อนเลยอาเปิดก่อน
เอาเลยเธอเอาเลยไม่เอาอย่าเอาเยอะอันเดียวพอ
อ่า อ่า ไม่เป็นไรพี่ใจดี
ไม่ไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรลูกยี่สิบ
ลูกละยี่สิบเอง
นั่นไง เขาบอกว่าลูกละยี่สิบอะ
ครับ
เออไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เออ
อย่าเลย อย่ากันนั้นเลยไม่อย่าเพิ่ง
คนละลูกได้คนละลูก
นะ
เอาลูกเดียวก่อนเดี๋ยวไม่อร่อย
เออเดี๋ยวไม่อร่อยลองชิมลูกก่อนดิเออ
อืม เดี๋ยวไม่อร่อย
นั่งเลยหมดลังเลยเนี่ย
เอาละเออหมดลังเลย
อ่ะ
ได้ได้ได้
แกตักรู้
ไป
ถ้าอร่อยก็ว่ากัน
เออ
อืม
ลองดูอร่อยจริงเปล่า
เออระวัง
อืมอืมอร่อยมาก
ค่อยๆค่อยๆโอ้
เบาเบาเลยที่คอไอ้ดี
มุมมามมุมมาม
นี่เบา
อืม
อืมอร่อยอร่อยมากครับ
อืม
อืมอร่อยมากเลยนะแม่นะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ทำไมไม่เก็บไว้กินเองแม่
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มียีราฟชะเง้ออยู่
โอ้
เออไม่แบ่ง
ย
แบ่งเพื่อนบ้างสิ
เลย
เอาเอาให้เพื่อนหน่อยให้เพื่อนหน่อยอ่ะ
รวยแล้วไม่แบ่งเพื่อนเลยอร่อยแล้วไม่แบ่งเพื่อน
อ้าว
อืมอร่อยไหม
โอ้โหสุดยอด
ยังไม่ทันเข้าปากเลย
เอาปล่อยเอาปล่อยให้มันกินปล่อยให้มันกินปล่อยให้มันกิน
อืมอร่อย อืมอืม อร่อยจริง
เออ ครับอันนี้นี่
อืมอร่อยมากแม่
มะพร้าวมะพร้าวนี่คือปลูกที่สวนนะหรือว่าไง
ก็ไปรับซื้อเขา
รับซื้อเขา
ในพื้นที่สามพัน
ในพื้นในพื้นที่
ในพื้นที่สามพราน
มันจะมีคนมาส่งที่ที่บ้านเลย
อ๋อ อ๋อแล้ววิธีการทำมันแตกต่างจากที่อื่น
บ้านเรา
ต้องไปที่ที่เลย
ยังไงครับ
ต้องไปที่โรงงานเขา
เออไหนลองพอพอจะบอก
เขามีสูตรของเขานะครับ
ก็ ประมาณว่า
อืม
ปอกเอาเปลือกนอกออกให้หมด
จ้ะ
แล้วก็เอาไปนึ่งเอาไปอบ
อืม
แล้วก็ทำวุ้นใส่ลงไป แล้วก็เอาเนื้อในเนี้ยทำ
อ๋อ
มันเนื้อมะพร้าวนะฮะ
เออครับ
อ่า
ใส่เข้าไป
เออ ก็มีวิธีการทำละว่างั้นเถอะนะฮะ
มีสูตรมีสูตรมีสูตร
แล้วออกมาอย่างนี้อันนี้นี่คือจะเออเราแพ็คส่งตามโอท็อปหรือว่าตามศูนย์ยังไง
ก็มีที่ส่งอยู่เขามี
อืม ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้
เยอะ
ก็ตาม
เหรอ
เยอะเยอะ
ห้าง
เยอะเลย
ตามห้างอ่ะ
ตามห้างตาม
อ๋อ
ส่งเยอะอยู่ทำเยอะเลยค่ะ
ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ
เหรอ
ใช่ใช่
เนาะตามร้านสะดวกซื้อ
เนี่ยนะจริงๆนะ
เขามีเขามีส่งนอกด้วย
ส่งนอกด้วยนี่ไง
ส่งนอกด้วย นี่ผมอยากจะเห็นอยู่อีกอย่างนะ
อะไรอ่ะ
มันจะได้ช่วยคนทำงานไง
คือ
เคยเห็นไหม ไอ้ที่มันมันขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่า
เออแล้วขายพวกไอติมขายอะไรเนี่ยเดลิเวอรี่ถึงบ้านอ่ะ
อ๋อ Delivery แล้ว
เออ
เราอยากให้ด้วยเอ้ยโชคยืนยงมาแล้วอะไรเงี้ย
เออ
เออไปถึงบ้านอ่ะใช่เปล่า
อืมเออดีดี
เออมาเงี้ยออกไปวันหนึ่งออกเป็นโอ้โหทุกจังหวัดนี่ออกไปเป็นเป็นแสนคันนะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แบบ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 ไอติมวอลเหรอ
ลองดู
อย่างนั้นเลยไปแต่โชคยืนยงมาแล้วเงี้ย
เอ อ มาแล้วเออ
ใช่ป่ะ อ้าวพอพูดแล้วเนี่ยอย่าช้าลงมือเลยบอกนายกอบตของบมา
ดีดี เออ
ทำรถ
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์
ส่งเลย
เหมือนสาวยาคู
เออ
อ๋อ
เออ
เนอะ
อะไรงั้นต้องอยากรู้
อยากรู้กินนี่สิ
ใช่
มะพร้าววุ้นมะพร้าวโชคยืนยง
ใช่ใช่ไม่ใช่อยากรู้ต้อง
นี่
เออ
ใส่อยากรู้
เออ
ใช่
ใช่ไหมถ้าอย่างเงี้ยทำได้นะ
เนอะ
<laughs> ได้
ใช่
แล้วตอนนี้อากาศร้อนๆนี่กินน้ำมะพร้าวนี่สดชื่นชื่นใจมาก
โอ้โหชื่นใจ ใช่ชื่นใจมากเนี่ย
ใช่ครับ
ควบคู่กันได้เลย
เออนะ
เคี้ยวเพลิน
เพลินปุ๊บเคี้ยวเพลินติดคอหน่อยๆอืม
อ่า กระหายน้ำ อ่าวุ้นมะพร้าวโชคยืนยง
นี่ไง
ใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดหิวข้าวต่อ
ฮะ
มาห่อหมกเลย
เฮ้ยอันนั้นไม่เกี่ยว ไอ้ไอ้ห่อหมกนั้นไม่เกี่ยว เข้ามากินเอง
เอามากินเองเหรอ
เอามาแจกอันนั้นไม่เกี่ยวกัน
ยังไม่เห็นตั้งยังไม่จะมาให้กินต่อเลยห่อหมก
นี่กลุ่มสตรีที่นี่เป็นอาชีพเสริมของกลุ่มสตรีที่นี่
เออ เป็นอาชีพเสริมเหมือนกัน
อ่า
เขาเอามาทีนี้ผม
อืมที่นี่
ใช่
ซื้อไปแล้วหมดไปสองถาดแล้ว
อ่
โอ้โ
ประมาณนั้น
า
ห
ประมาณนั้น
ครับเนี่ยถ้ากินมาวุ้นมะพร้าวของที่นี่นะครับโชคยืนยง
ครับ ครับ
มีโชคอายุยืน
ใช่
นะเออใช่ไหม
เออใช่ใช่
แม้แต่กล้วยแม้แต่กล้วยทอดก็เพลิน
อ่ากล้วยทอด
อืม
แล้วก็ปราศจาก
นี่เคี้ยวแล้วเพลินรวยเพลิน
สารเคมีและไม่มีเจือปนทั้งหมด
ไม่มีสารพิษ
อันนี้คือไม่มีแช่อะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
กล้วยสดๆเรามาปอกกันไปเลย
กล้วยสดมาประกอบกันใส่ทอดเดี๋ยวนี้เลย
พอปอกเสร็จใส่ให้บางก็คือทอดเลย
ต้องกระทะต้องเตรียมให้น้ำมันร้อนเลย
ครับแล้ว
อ่า
ลงลงน้ำมันเลยไม่ใช่มาพักเลย
นี่มี อ๋อ แล้วนี่มีมีคลุกอะไรด้วยเปล่าคลุกแป้งคลุก
เอาพริกเนยพอเสร็จแล้วเนยอบเนย
คลุกเนยคลุกเนยเสร็จทอดเลย
ไม่ต้องต้องให้แห้งก่อน
แล้วค่อยมาคลุกคลุก
ทอดให้สุกก่อน
อ่ะสุกก่อนแล้วก็มาอบเนยอีกทีหนึ่ง
ทำสองเนี้ย เมื่ออีกทีทีหนึ่ง
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงลุงเขาทำอะไร
อืม ลุงเขาทำพวงหลีด
อ้าวแล้วทำไมเขารู้
เขาไม่ได้เกี่ยวกันเลย
เขารู้ค่ะบางงานเราจะช่วยกัน
ไอ้ ไอ้ที่เขารู้เนี่ยเพราะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยทั้งหมู่บ้านเนี่ย
อ่า
เขาจะช่วยกันเอื้ออาทรกันสามัคคีปรองดองกัน
ช่วยกัน ให้กันเป็นกลุ่ม
ช่วยกัน
มีอะไรก็ช่วยกัน
เพราะว่าที่นี่
ช่วยกัน
อืม
จะ หลายๆอย่างรวมๆกันแล้วเนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าจดเป็นรัฐสารัฐวิสาหกิจชุมชน
อื
รัฐวิสาหกิจชุมชน
เราจะช่วยกันทุกหน่วยเราจะ
ม
ใช่สามารถที่จะกู้
มาช่วยกัน
อืม
เงินจากธนาคารธกสได้เพราะเราเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนเป็นรัฐวิสาหกิจ
เออ เพราะว่าที่สำคัญนี่ก็คือไอ้ที่ลุงแกรู้มากเนี่ยเพราะแกว่างไงไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเรียกมาใช้งาน
ผมน่าจะเขา
เออ
ผมน่าเขาอ่อนแล้วเรียกลุงอ่ะ
เรียกพี่เรียกพี่
เรียกลุงไม่เขา
อะ
เดี๋ยวเรียกลุงเรียกลุงเขา
อ่อนเลย
เฮ้ยเออเออแต่จริงๆแล้วต้องต้องเรียกต้องไม่เรียกพี่ไม่ได้นะ
อ่อน ต้องเรียก
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าอ่อนกว่ากันเยอะเลย
เอาทำไมครับ อ๋อ
เออใช่ไหมน้องติ๊ก
โอ้โห อย่างนั้นเต็มที่เลย
เต็มที่เลย
อ่า
เต็มที่เลยไม่เป็นไร
อ่า
ไม่เป็นไร
เนี่ยอายุเท่าไหร่จะหกสิบแล้ว
เอาเท่าไหร่ อ่า
อ่าน้องติ๊กยี่สิบกว่าเอง
กว่าเท่าไหร่
ฮะฮะ
กว่าเท่าไหร่
สิบสี่
ไอ้สิบสี่
เท่าไหร่นะ
สิบสี่
อ๋อสี่พันสี่สิบสี่
เออ ที่เหลือใช่ไหมล่ะโอเคเอาละ
ที่เหลือที่เหลือ
ครับผม
ครับอันนี้เราติดต่อเมื่อกี้ให้เบอร์โทรเพลินไปแล้ว
ใช่
คราวนี้เรามาเอาเบอร์โทรของวุ้นมะพร้าวบ้าง
มา
อ่าเอาน้องอันช่วยดูหน่อยแล้วแจกนามบัตรอ่าดูเลยครับหมายเลข
โชคยืนยง มามาแล้วเนี่ยครับ น้ำ นะครับท่านใดสนใจนะครับอยากจะนะครับได้โชคยืนยงไปจำหน่ายนะครับก็โทรมาได้นะครับที่หมายเลขศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า ศูนย์นะครับ
อืม
วุ้นมะพร้าวคลองใหม่
นี่ วุ้นมะพร้าวนี่ วุ้นมะพร้าวยืนยงโชคยืนยง
อ่า
แน่ครับโอ้นี่แจกน้ำบัตรไปเลยขอบคุณครับคุณแม่
เออ
เอาไปหมดเลย <laughs> เอาทำไมเยอะแยะเออ
ไม่
อะไรอะ
แกประชดไง
นะ
แกประชด
อ๋อช่วยประชาสัมพันธ์ได้เอาไปเดียวก็พอเลยเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้ตลอดงาน
นี่คิดดูนะมารอตั้งแต่เช้า
ครับ
กว่าเราจะได้ถ่ายเนี่ย
เออ
อืม
บ่ายสามโมงพอดี
ก็ดูสิ
ไอ้ที่แต่งหน้าไว้หลุดหมดแล้ว
พูดแล้วเลี่ยมเลยไม่
ดูกวนอิมละลายหมดแล้วเนี่ย
เรียกคนต้องตาใส่กางเกงแหละหลุดหมดแล้ว
อะไรไม่ว่าที่นี่มันเย็นมาก
ดูเนี่ยดู
วันนี้ที่เรามาถ่ายเนี่ยครับสี่สิบองศา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
จริงๆ เอาละครับสภาโอทอปของเราก็หมดเวลาพอดี
อืม อ้าวหมดแล้ว
อ่าสภาชาวบ้านก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
โอ้กำลังสนุกเลย
ครับผม
เออนะ
เอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ก็เอาไว้ใครติดต่ออยากกินอยากอะไรก็โทรมาตามหมายเลขเมื่อกี้นะครับก็คือกล้วยทอดเพลิน
ครับ จ้า
กับวุ้นมะพร้าวอ่อนโชคยื่นยงนะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้สภาชาวบ้านก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ